สวัสดีค่ะ ชาววันอังคารนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิป ครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคมนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่า ครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคมเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นกับ คนวันอังคารบ้างนะคะ เดี๋ยวมาดู Justice นะคะ คนวันอังคารนะคะ จะได้รับความยุติธรรมเนาะ จะได้รับความยุติธรรม จะได้รับความชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องใดๆก็ตามนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ท่านใดที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็จะมีความชัดเจนมากขึ้นนะคะ อาจจะได้ มีการแต่งงานจดทะเบียนอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ หรืออีกใดหนึ่งระวังในเรื่องของคดีความการขึ้นลงขึ้นศาลได้นะคะ อันนี้ต้องดูก่อนว่ามันเป็นพลังงานโดยรวมเนาะ เพราะฉะนั้นคนวันอังคารเรามีหลากหลายเยอะมากนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเหตุที่จะเกิดมันก็จะมีหลายๆแง่มุมแตกต่างกันออกไปนะคะ โอ้ยดีมากๆเลยอ่ะ เป็นไพ่พระนะคะ ตอนนี้เนี่ยคนชาววันอังคารนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ หรือมีที่ปรึกษาหรือว่าเราสามารถขอความช่วยเหลือได้นะคะ คนคนนี้เนี่ยจะเป็นคนที่เก่ง แล้วก็สามารถแก้ไขปัญหาเราได้ หรือถ้าใดท่านใดที่เจ็บป่วยนะคะ จะได้หมอดีเข้ามารักษาเรานะคะ โชคดีมาก แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองด้วยนะคะ หมั่นไหว้พระสวดมนต์หรือว่าทำบุญนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเพิ่ม พลัง เพิ่มบุญ เพิ่มบารมีให้กับชาววันอังคารได้ดีมากๆนะคะ ใบสุดท้าย ตอนนี้ชาววันอังคารอาจจะ อารมณ์ แปรปรวนนิดนึง หรือว่า เขาเรียกอะไร โลกส่วนตัวสูงเนาะ ไม่ชอบออกไปพบกับใครนะคะ ไม่ชอบสุงสิงกับผู้ใดนะคะ มีโลกส่วนตัวสูง ชอบอยู่คนเดียวเงียบๆเนาะ อะไรอย่างนี้นะ แต่ก็ดีนะคะ อยู่คนเดียวเงียบๆก็ไหว้พระสวดมนต์หรือว่าปฏิบัติธรรมไป ตรงนี้เนี่ยชาววันอังคารมีไพ่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขึ้นมาถึง2ใบเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่อาจจะอีกแง่มุมหนึ่งเนี่ยอาจจะมาเตือนเราก็ได้นะคะว่า ให้เราเนี่ย หมั่นไหว้พระสวดมนต์นะคะ หรือว่าทำบุญอย่างเงี้ยจะได้เสริมดวงชะตาของเราได้ในอีกทางหนึ่งนะคะ ถ้าท่านใดที่กำลังมีปัญหาอยู่เนี่ยชีวิตก็กำลังจะดีขึ้นแล้วต้องบอกอย่างนี้เลย สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อยู่เคียงข้างท่านนะคะ แล้วก็คอย เป็นกำลังใจแล้วก็ชี้แนวทางให้กับท่านอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นไหว้พระสวดมนต์แล้วก็ขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เลยนะคะ ตรงนี้ท่านจะให้การดูแลและการช่วยเหลือ เดี๋ยวแม่หมอเปิดไพ่เพิ่มให้ดีกว่าว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคนชาววันอังคารอีกนะคะ โอ้ Justice ขึ้นมาถึง2ใบนะคะ โอ้ อันนี้แหละ ต้องดูนะคะในเรื่องของคดีความการขึ้นลงขึ้นศาลเต็มเอกสารให้ดีนะคะ ไพ่ขึ้นมาย้ำ2ใบเลยนะ ขึ้นมาย้ำ2ใบเลย ก็เตรียมเรื่องเอกสารเรื่องหลักฐานให้พร้อมนะคะ หรือว่าความชัดเจนกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแน่ๆล่ะ อะไรที่คุณไม่ได้รับความยุติธรรมณตอนนี้นะคะ เดี๋ยวความยุติธรรมความชัดเจนจะเข้ามาสู่ชีวิตคุณนะ โอ้ขอให้โชคดีมากๆนะคะ คนวันอังคารเนาะ โอ้โชคดีในเรื่องของ ความรักด้วยนะคะ <laughs> อาจจะมีคนเข้ามา มามอบความรักมามอบถ้วยให้กับเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตรงนี้เนี่ยอาจจะมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นคนชักนำให้เราได้เจอกันก็ได้นะคะ อย่างที่บอกเลยไหว้พระสวดมนต์ขอพรท่านเยอะๆนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าโชคดีนะคะ หรือว่าชาววันอังคารตอนนี้ก็คือ อีกแบบนึงก็คือว่าอารมณ์อาจจะเป็นพวกอารมณ์อ่อนไหวง่ายนะคะ หรือว่าตอนนี้อาจจะไม่ค่อยได้ทำอะไร อาจจะ <laughs> มีอาการแบบ ขี้เกียจบ้างนะคะ หรือว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็เป็นไปอย่างช้าอย่างเงี้ยค่ะ ทำอะไรไปแบบช้าๆไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ก็จะอารมณ์ประมาณนี้เนาะ ใบสุดท้ายได้ไพ่พระอีกแล้ว Hierophant อีกแล้วนะคะ โอ้ Hierophant มาถึง2ใบ Justice มาถึง2ใบนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ต้องมีอะไรแน่ๆเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ท่านคงอยากให้ คนวันอังคารสวดมนต์เยอะๆนะคะ หรือว่าตรงนี้เนี่ยมีคนจะช่วยแก้ปัญหาช่วยหาทางออกให้กับคุณได้อย่างดีเลยแหละ โอ้คนวันอังคารโชคดีมากๆนะคะ มีไพ่พระขึ้นมาถึง2ใบเลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยไม่ว่าคุณติดขัดอะไรนะคะ มีปัญหาอะไรนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกแก้ปัญหาได้อย่างลุล่วงเลย โหดีมากๆ ก็ขอให้คนวันอังคารมีความสุขนะคะ แล้วก็ ไหว้พระสวดมนต์ขอพรได้เลยนะคะ ก็ขอจบคำทำนายของคนวันอังคารเพียงเท่านี้เนาะ ก็ เพราะว่าดูแล้วเนี่ยคนวันอังคารก็ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเหนียวแน่นมากๆนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ กดแชร์ให้กับช่อง ShinyTarot เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณคนวันอังคารมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ